จะไฟใช่ไหม จะไฟกับพี่ จะไฟ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่JokerHIP กำลังกันต่อใน Bully part ที่14แล้วตอนนี้มันมีเรื่องไม่คาดคิดขึ้นนั่นก็คือผมโดนลุมกระทืบนั่นเอง อะไรคิดว่าต่อยมวยเก่งเหรอ ข้าเก่งกว่า10เท่าไปเอามา10คนเลยให้เต็ม10ให้10ให้10คนโอ้ยิ่งกว่ายิปมอนยิ่งกว่าเกนจิ ยิ่งกว่าไทสันยิ่งกว่าสมรัก ไปแล้วยอง กลับมาต่อใน Bully เนี่ย part ที่14นะไม่รู้เหมือนกันนะ part ไหนโอเค ปั่นครับ กลับบ้านนอนนะ ตอนนี้ก็ไม่มี quest อะไรแล้วนะ บ้านกูอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ทางนี้นะเอาจำได้ กลับมานอนนะแล้วพรุ่งนี้ก็จะได้ไปเรียนต่อแล้วก็ไปทำภารกิจกันต่อนะโอเคไป แถวนี้เคยมีวาทกรรมกันเกิดขึ้น เกิดการนองเลือด ต่อยกันหน้าสั่น ก่อนนอนขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เหมือนได้เสื้อมาใหม่ บูวาดฮูดนี่ Maximum Wake Pants โอ้โหเก่งแล้วเนี่ย Tiny Swimsuit โอเครู้สึกว่าจะเย็นช่วงล่างนิดหน่อยแต่อุ่นส่วนบนนะ Tiny ไว้ ใส่ <laughs> เกงยีน รองเท้าก็เปลี่ยนหน่อยแล้วกัน ชุดนี้แล้วกันนะพรุ่งนี้ใส่ชุดนี้ไปเรียน เยี่ยม เดี๋ยวไปวันต่อไปใน part ที่14 Bully เราจะไปเรียนหนังสือแล้วก็ ทำภารกิจช่วงนี้มีแข่งเยอะแม่เริ่มผันจากนักเลงไปเป็นนักแข่งรถ <laughs> อะไรอะ take คืออะไรอะ take โอ้ถือไม้มาเร็วไอ้พวกข้างหน้าใช่ไหมพวกข้างหน้า พวกมึงใช่เอาใช่ปะ จะเอาใช่ปะ ให้หมดเลย ให้หมด มาไม่ ลุมกระทืบกูนี่แดกข้าวไม่อร่อยใช่ไหมไม่แดกตีนกูก่อนไม่อร่อยใช่ไหม พวกเหี้ย แม่งมารอกระทืบอยู่หน้าบ้าน แม่ง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มาให้พี่ให้หมดให้3มาทุกวันมึงก็แพ้ทุกวันไม่เจียมกะลาหัวไม่ไปฝึก ไม่ไปเรียนเรียนไม่รู้เรื่องฮะมึงจะเอาไหมจะเอาอีกเหรอ ไอ้พวกนี้ <laughs> เวลาเรียนไม่เรียน ต้องมารอกระทืบผมทุกทีไม่รู้เป็นอะไรเป็นโรคอะไรอะ แปลกคนพวกนี้เนี่ย ไปครับได้เวลาเรียนแล้วนะไม่รู้วิชาอะไร
Tell your parents you did whatever.
ขึ้นรถบัสไป แจม ไปลงนู่นเหรอพี่ บูเวิร์ด Academy ใช่ไหมโรงเรียนอะไรวะ บูเวิร์ด Academy ถูกแล้วนะแหมจำชื่อโรงเรียนตัวเองไม่ได้ เรียนที่ไหนอีกเนี่ยข้างในอีกเหรอ โอเคข้างในอะข้างในเนี่ย วับ ทำไมมันไม่ขึ้นให้วะ โอ้เดี๋ยวกินน้ำก่อนหิวหิว แซบอีหลีแซบหลายแซบโดบองบองบองกงเลยแซบ เรียนข้างบนวิชาอะไรเอ่ย วิชาอะไรเอ่ย เป็นยาไม่เสือก วิชา biology นะโอ้ ชั่วโมงที่3กันแล้วนะ
Hurry up, children. We've got a brand new set of delightful carcasses to dissect.
วิชา biology ชั่วโมงที่3กันแล้ว อือฮึ อาจารย์ผมเก่งมากมาเรียน2ชั่วโมงแล้วผ่าน2ชั่วโมงวันนี้ชั่วโมงที่3เนี่ยผ่าอะไรครับผ่าปลา นะใช้เข็มหมุดปัก เข็มหมุดปัก ผ่าปลาก็คงไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะ magnify the eye ออกไปที่ลูกตานะโอ้โหแล้วผ่า ผ่าลูกตาปลาตาปลาเป็นตาปลาเนี่ยเราอะต้องผ่าออกนะ เรามาช่วยทำการรักษาตาปลานะนี่เป็น ตาปลา
Wow, that's disgusting.
That is disgusting มันน่าขยะแขยงมาก
What's the matter? Don't you like cutting things open?
What the matter? ผ่าท้องมันออกมา อือหือ กริวกริวนี่คือนี่ใช่ปะ นี่นะฮะ มันคืออะไรวะ ขี้ปลาเหรอใช่ปะ ไม่รู้เหมือนกันนะกริวกิวก็คือขี้ปลานี่ อะไรสักอย่างเนี่ย เอามาดิเวลามีจำกัดนะ liver นี่ตับไตไส้พุงออกมาให้หมด ผ่า liver หรือ liver ผมก็สะกดไม่ถูกเหมือนกันนะ
Remember, slow and steady wins the race.
ออกมาแล้วต่อไป stomach ช่องท้องนี่ โอเคผ่า รวดเร็วแม่เริ่มชินเริ่มคล่องเริ่มคล่องมือนะ เรียบร้อย มีส่วนไหนอีก
Excellent work, Hopkins.
ผ่านเยี่ยม
This will make a fine display specimen.
จิ๊บจิ๊บ อาจารย์ชั่วโมงเนี้ย ชอบมากเลย <laughs> ได้ของอะไรกัน
You better be taking notes.
Base Hat Unlock โอ
Done and done right.
้ได้หมวกแล้วโอ้ วิชาง่ายเว้ย
Think you can help me out?
มีอะไรช่วย
How fast can you stuff
Stuff two student into locker อ๋อให้ไป เอาคนไปยัดไว้ในตู้นะซึ่ง ขอโทษนะ อากี้ อุ้ยอุ้ยอาจารย์ขอโทษ เป็นยามไม่เสือกเขาเล่นกันเฉยๆเขาเล่นกันเฉยๆไม่ได้กูไม่ได้ไปฆ่าพ่อมึงนี่ ถอยก่อนอาจารย์แม่อยู่เว้ย อาจารย์แม่อยู่ไปแล้วอย่าจับผม quest ก็คือให้เอาเด็กนักเรียน2คนเนี่ยยัดใส่ตู้ล็อกเกอร์นะฮะ ซึ่งแม่งไปไหนกันหมดแล้ววะ มึงไปไหนกันวะ มึงมานี่ มานี่ มึงจะต้องให้กูซ้อมก่อนใช่ไหม มึงจะต้องให้กูซ้อมก่อนใช่ไหม อ้าว อุ้ยมี quest ด้วยนะ Weed Killer quest อะไรวะ อาจารย์ ตะกี้ผมเพิ่งเรียนอาจารย์อะ
Hello?
Hello
You
you
boy, don't just stand there. Come and help.
What do you want, sir?
อย่าไปยืนตรงนั้น
Why did you send for me?
ทำไมส่งฉัน
I sent for you?
โอ้
Oh, yes, I did. Look at that plant, boy.
ดูต้นนี้สิ เด็กน้อย
Magnificent, isn't it?
Magnificent ใช่ไหม
A Crapula maxima fortissima.
อือฮึ
A rare and precious Venus flytrap.
อือฮึ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร
Unfortunately, there is a boy at this school,
อ่ะ มันเป็นต้นหายากนะไอ้ที่
Darby Harrington, who was given such a plant from his father.
แบบอะไรกับดักสัตว์อะไรพวกนี้นะฮะ
His father is not a nice man.
อือฮึ
Darby is not a nice boy.
อือฮึ
They keep that plant to belittle my collection.
อือฮึ
There are two sides to biology, boy.
อือฮึ
Life and death.
ชีวิตและความตาย
Do I make myself clear?
Very clear, sir.
Really clear, sir.
You want me to kill Darby Harrington? <laughs> Yeah, I'll get right on that.
Not the boy, boy! The plant, boy! Kill the plant!
Oh,
ฆ่าต้นไม้
right.
อ๋อเหรอ โอเค <laughs> ให้ผมไปทำอะไรวันนี้ นะ Discuss yourself as a prep ไปครับรีบไปทำกัน หา quest ระหว่างขั้นเวลาเรียน เป็นอะไรที่น่าจะสนุกนะ รีบไปฆ่าต้นไม้นะหรือเปล่าใช่ไหม ไม่รู้อาจารย์สั่งอะไรผมไม่รู้อะนะ ทำอะไรได้ทำอะไรต่อเนี่ย ทำอะไรวะ เปลี่ยนชุด เปลี่ยนทำไมอะ เปลี่ยนไหมอะเปลี่ยนชุดอะไรอะโอ้ย มีรูปผู้หญิงด้วยนะ <laughs> มาจากไหนวะ เปลี่ยนเป็นชุดอะไรดีอะ BMX Champion โอ้โหชุดมันเท่งวะ Fast Food Tiny Swimsuit ไม่เอาเปลี่ยนเก่ง Jammy Pants นะฮะ Bike Jersey ชุดเท่จริงๆเลย จิมมี่ บูเวอร์สเวสไม่ใส่ ใส่ชุดนี้ Crash Helmet ไม่เอาเว้ย Bike Helmet Base Helmet ใส่หมวกแก๊ปเหรอไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่อะไรทั้งนั้นนะรองเท้า ก็รองเท้าwork boot sock รองเท้าธรรมดาแล้วกันนะชุดธรรมดาธรรมดาโอเคให้กูเปลี่ยนชุดแล้วให้กูไปไหนวะเนี่ย ไม่รู้ quest นะ quest ยังเป็นปริศนาอยู่ เดี๋ยวเราค่อยทำอะไรใครจะต่อยกู ใคร ใคร เอาไปเก็บดอกไม้ดีกว่า ผมลืมนะว่ามันมีดอกไม้อยู่ตรงนี้ เนี่ยเก็บให้ผู้หญิงไง เนี่ยโอเคเนี่ยกดหยิบดอกไม้หยิบ bouquet of flower เต็มแล้ว เยี่ยมจะได้เอาดอกไม้ไปให้ผู้หญิงเนี่ยบวกเพิ่มความหื่น 50% ไม่ทำให้หัวใจเพิ่มขึ้นเนี่ย เรียนที่ไหนเนี่ย รอสิข้างในหรือข้างนอก กริง ข้างในไปเลยอาจารย์ยามผมมาเรียนแล้วเอ้ยตัวเอง มาเรียนเหรออยู่ชั้นบน วิชาอะไรอีกเนาะ ไม่ได้เรียนวิชาดนตรีนานแล้วอะ วิชาดนตรีเปล่า อยากเล่นกีตาร์ วิชาดนตรีนะ Music Class This will end your current task. Are you sure? Yes ไปเลย Current task คืออะไรไม่รู้
We can learn a lot from music, boys and girls. Music helps us find our true potential. Isn't that right, percussionists?
เอาอีกแล้วนะฮะ มาอีกแล้วสองตัวอีกแล้ว อ๋อนี่ได้ตีกลองวันนี้ได้ตีกลองใหญ่ ถ้าทางจะสนุกนะฮะ
That's an unpleasant little sound.
แม่ มีคู่ด้วย อ้าวทำไมกดคู่ไม่ได้วะ ทำไมกดคู่ไม่ได้วะ อ้าวแม่งกดคู่ไม่ได้นะ คอมผมมันกดคู่ไม่ได้ เยี่ยแล้วอ้าวได้ไว้ได้ เขียนแม่งกระตุก แม่งกดคู่ไม่ได้เว้ย เชี่ยแล้ว ได้แล้ว5 6 7 8ผ่านแล้วครับ ตึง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  ไม่กดคู่ไม่ได้ What the fuck
You've got some rhythm. It's marvelous.
Marvelous ผ่านไป3ชั่วโมงแล้ว เรียนใกล้จบแล้วนะ Music Note Pajamas Unlock เยี่ยม สุดยอดปีเบย
I worry about disappointing them.
เนี่ย ไปเราไปทำ quest กันดีกว่า quest อะไรอีกเนี่ย Biology Weed Killer ไม่ทำไม่ทำเนี่ย เราไปทำ quest อื่นกันดีกว่า อยากไปทำ quest นอกโรงเรียนเนี่ย ทำไมเริ่มมี quest ในโรงเรียนเลยมั่งอยากไปขับรถ ไปกันดีกว่า เผื่อจะได้รถไอ้นั่นมาใช้อ่ะ โกคาร์ทนะฮะปรี สวัสดีครับทุกคน ไปกันก่อน รีบไปทำ quest แล้วไอ้รูปเงินนี่มันคืออะไรหาเงินนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเราลองไปทำดูนะ มีอะไรให้เยอะแยะให้เราทำเลยนะ ปุ๊บ ทำอะไรเนี่ย Test House มีอะไร อะ
I'm sorry, I'm sorry.
Think I'm dumb? Who's dumb now?
You think I'm dumb?
I'm dumb, I'm dumb, real dumb.
Dumb.
Hey, Egg Kid, Egg Kid, help me out, please.
Real dumb.
Easy, Russell. Calm down, calm down.
Russell ใจเย็น Russell
Sit. Good boy.
Thank you, thank you. Jeez, that dumb kid's really strong.
Dumb? Hey, be good.
Dumb.
Be good.
No, Not you, Einstein, not you. So, how did everything work out with those eggs?
Not like I was hoping. Never trust a rich kid.
Too bad, too bad. Was it that jerk Tad? You know, His parents are at a party at my boss's house right now.
Jerk Tad.
If you wanted a revenge thing, now would be a good time.
I guess I'll need some more eggs then.
Ah, yes, you got it.
Thanks. Come on, Russell. We've got a house call to make.
ไป Russell เราได้เพื่อนแล้ว Go to Tad House อ้าว มึงเอาจักรยานไปแล้วกูเอาอะไรไป เฮ้ยกูมีจักรยานด้วย Russell รอกูด้วย กูมีจักรยานแล้ว จักรยานประจำยิม ตาม Russell ไปนะ Russell แม่งปั่นเร็วมาก ตัวใหญ่ด้วยปั่นจักรยาน ไปเลย Russell ไปเร็วๆเดี๋ยวเพื่อน เร็วๆเย็ดเย็ดเย็ดแข่งกัน ไปบ้าน Tad House เดี๋ยวรู้เลยว่าเป็นยังไงนะ ปั่นแข่งกันนะครับตอนนี้โอ้โหผู้ขี้สูสี เรื่องต่อย มันต่อยเราแพ้แล้วนะ ต่อยเราแพ้แล้วเราชนะมันทุกอย่างตอนนี้ Throw an egg every open window นะฮะปาไข่ใส่มัน นะฮะทุกกระจก มา โอเคมา โยนไข่เข้าไปนะ โยนไข่ไป Hello ไม่ถึง ต้องไปโยนใกล้ๆนะ
A little scramble.
วู้
Who threw that egg?
อ๋อมีนี่ด้วย
Know you're out there.
มี Russell คอยกันเรานะ
Get out there and find him.
โอเคขอบคุณมาก Russell อ้าว ข้างๆนี้ข้างๆนี้กระจกข้างๆนี้นะ Russell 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 ไปไหนวะ โถ่เอ้ย Russell มันอืดอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก ฆ่ามันแล้วโอ้โหเงี้ยเจอ Russell หน่อย เจอ Russell ไปแล้วไปไม่ใช่ <laughs> ฆ่ามัน ปาไป
Oh no! Mother's favorite Maplethorpe! Go out there and find the miscreant.
สองสามแล้ว
All over the wall.
สามสามแล้ว
Not going to get away with this.
Russell ฆ่ามันไอ้มืด Russell เบส Kiss my ass จูบตัวฉันโอเคมึงไปอุ้ยแม่งใช้ท่ามวยปั้มเมื่อกี้ โคตรโหดเลยอ่ะ อุ้ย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 เตะ เจอ Russell Russell มันมาอีกแล้ว Russell ฆ่ามันเออแจมแจม <laughs> เจอ Russell เนี่ยโอ้โหจับฟาดเลยอ่ะ แม่พิการอ่านพิการได้เลยช็อตตะกี้
Who threw that egg?
Who threw that egg?
You're out there.
I know you out there. โอเค
Someone find him!
รีบปลา ได้แล้วเรียบร้อยแล้วนะ เป็นไง Russell ไหวปะ Russell บอกยิ่งกว่าไหว Get out แทดยา แทด ไปแล้วเอวิ่ง Russell คนละคนคนละตัวมึงเอาตัวใหญ่ไปโอ้โห ไม่หนีเว้ยไม่หนี ฆ่ามัน Russell ถือมัน เออฆ่ามันฆ่ามันให้หมดเออให้ซีหนึ่งเลย มาดิ แล้วมึงไม่เอามึงไม่ต่อยไปต่อยแล้วกับ Russell วะ อุ้ยแม่งจับทุ่ม คิดว่ากลัวเหรอคิดว่ากลัวเหรอคิดว่ากลัวเหรอ มาให้หมดเลยจะได้ กลับบ้านไปฟ้องแม่นะ นี่ตบตบนี่แจ๊ะแจ๊ะ ไอ้น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนต่อยต่อย ต่างคนต่างต่อยโอ้โหแต่ Russell แม่งต่อยแรงมากนะ ดูดิต่อยแป๊บเดียวเลือดหมดแล้วไอ้ตัวใหญ่อะเตะโอ้โหหัวทิ่มไปเลยอะ Russell ฆ่ามัน ฆ่ามัน Russell เลือดแม่งยังไม่ลดเลยเว้ย <laughs> แม่งถึกสัตว์ อะไร อะไร มาอ้ายมาสองคนเออ Russell ต่อยมันเออแดกแป๊บหนึ่ง ฆ่ามัน Russell ฆ่ามันเออไปดีกว่า มันตายหมดแล้วไปเลยเซล หนีกัน ถ้ามีเพื่อนแบบนี้ก็ดีเลย yes ผ่านแล้วนะ เจอกันแล้วเซล ไปด้วยกันเปล่า ขี่ข้างหลังกูเนี่ย
That was easy.
ไปต่อ มีเพื่อนตรงไหนอีกเนี่ย แข่งรถเหรอ แข่งรถเปล่าไปแข่งรถกัน แข่งรถไปทางไหนวะทางนี้เด็ ที่มันเป็นรูปถ้วยนะจะเป็นการแข่งรถนะไม่รู้ว่าแข่งรถอะไร ไปแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าแข่งอะไรหรอก เอื้อ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เวลา save นะยังไม่ save โอเคโอ้ยขอโทษขอโทษ <laughs> ไป ฉันจะไปแข่งรถ ใช่ไหม ข้างในเนี่ยมีใช่ไหม มาแล้วครับ ใครแม่งแกล้งกูวะ เดี๋ยว อะไรมาอีกแล้วเหรอไม่เดือดตีนพวกมึงนี่นอนไม่หลับ มากันอีกเยอะไหมเนี่ย ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมตำรวจไม่ใช่ผม ผมไม่ใช่ยามเป็นตำรวจก็อยู่เรื่องของตำรวจมาเสือกกับผมทำไม อย่าเสือกไปแล้ว ไม่เสือกไม่เสือกพี่ตำรวจ Ticket ไป Grand Prix Race 2อุ้ยไป <laughs> เกือบโดนมันต่อยอีกเนี่ย มาแข่งครั้งที่2ครับ เพรส ต้องชนะที่1นะต้อง win เท่านั้น แข่งกับไอ้พวกเสื้อขาวกระจอกอ้าวแม่งชนกันเองไปแล้วคอยบะฮู้เด้อ คอยบะแหงคนเดียว มันยังชนกันอยู่ แต่นี่3รอบคือเดิมนะ3รอบ บ่เหม็นนะเนี่ย อุ้ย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 อ๋อมี drift ด้วยนะมี drift อ๋อมี drift ด้วยอ๋อมีกด drift ด้วยนะ อ้าวชิบหายแล้วชนแล้ว เวรกรรม โอ้โหโมเดลไปหัด drift นะ ที่4เลยฮะแหมเพิ่งรอบแรกไม่เป็นไรเราแซงมันได้ เราแซงพวกมันได้นี่ นี่โอ้โอ้อย่าเบียดอย่าเบียดค่อยอย่าเบียดโอ้ ไปแล้ว ขับธรรมดาไม่ต้อง drift มันก็ชนะอยู่แล้ว <laughs> แต่ในคู่มือมันบอกให้มี drift ด้วยนะ แต่เราไม่ drift นี่ เราเลี้ยวธรรมดาก็ รถโกคาร์ทมันจะไปต้อง drift ด้วยเหรอวะ <laughs> คือมันเลี้ยวก็เลี้ยวไปเลยเนี่ย ไม่มี drift หรอก ตอนนี้คืออันดับ1นะรอบที่2รอบสุดท้ายแล้วนะต้องให้ได้ที่1เราจะได้อะไรเพิ่มไหม ครั้งแรกเนี่ยปลดล็อกหมวกไปแล้วนะฮะ และครั้งเนี้ย จะได้อะไร เรามาดูกันนะฮะ เยี่ยมไป ใกล้ถึงแล้ว ถึงเส้นชัยนำห่างเลยนะนำห่างไอ้พวกเสื้อขาวไปหมดแล้ว Win
I won.
I won yes เจ๋งเจ๋ง รถสีขาวเลย ได้อะไรอ่ะ
My work here is done.
ได้ตั๋วอย่างเดียวอ๋อมีแข่งอีก อ่ะแข่งอีกรอบก็ได้มาดิ <laughs> แข่งให้หมดนะโอ้ยทำไมเราอยู่ไกลยังวะ นักแข่งระดับโลกมาแล้วแม่งกูเป็นทุกอย่างเลยเป็นทั้งนักมวยนักแข่งรถนักปั่นจักรยานทูเดอะฟองนักปั่นแข่งเลดอุ้ย ไอพวกเสื้อสีกากี ไปแล้วทางตรง3รอบเหมือนเดิมนะมีคนแข่ง4คน อันนี้มันตามกันมาติดๆอะไรผมไปแล้วแหละ ไม่ได้สนใจ ตามก็ตามมา power slide S กด W เวน อ๋อ เมื่อกี้มันต้องใช้นะโอเค ทำไมต้องใช้วะ อ๋อต้องเบรกหน่อยแล้วก็โอเคโอเคพอเข้าใจที่มันสื่อแล้วนะมันไม่ใช่บวกเพิ่ม นะ โอเค โอเค แซงแล้วพี่น้อง ไปแล้วฮะตอนนี้รอบที่2อันดับ1แต่ยังมีคนตามมาติดๆนะ อุ้ยแม่งแซงเรา อ๋อมันหักโค้งโค้งแรกเลยเราไปหักโค้งนอก นะ ไปต่อโหเสียวอะเสียวอะรอบสุดท้ายแล้วแหมต้องชนะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะคุณผู้ชมครับ แต่ก็ยังไปต่อนะ ยังไปต่อ แต่ยังมีคนตามมาติดๆมีคนตามมาติดๆแต่อย่าให้มันแซงได้ อย่าให้มันแซงเพราะนี่คือรอบสุดท้าย แล้วมันจะต้องดิฟ รู้ทันรู้ทัน <laughs> ไปแล้ว เย้ชนะ
Teach you how not to suck.
ยูวินเนี่ยแข่งไป3รอบแล้ว ชนะ3รอบเลยอย่าบอกนะว่ามีแข่ง
Knew I could do it.
จริงดิแล้วมันเอาตั๋วไปทำอะไรได้วะมันไปซื้ออะไรได้นะเดี๋ยวขอดูก่อน อันนี้อะไรเนี่ย Ticket Ride Ferris Wheel 1คืออะไรวะ
This better be good.
อ๋อเป็นการเล่นนั่นเองนะ ชิงช้าสวรรค์ สนุกกูสนุกไหมเนี่ย มาเล่นคนเดียวเนี่ย เยี่ยมสนุกไหม เล่นในนู้นยังสนุกกว่าอีกนะเนี่ย นี่ โอเคเสร็จแล้ว รอบเดียวพอเกมนี้
That was pretty cool.
Pretty cool Pretty cool Pretty cool โอเคครับวันนี้ JokerHIP ขอลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน part หน้าใน Bully Scholarship อีกเดี๋ยวขอแลกของก่อนแลกของมันอยู่ไหนวะอยู่ตรงนี้นะ ไปเข้าไป มีอะไรให้แลกมั่ง Start Purchase Start Purchase ตอนนี้เรามี6 ticket เหรอ แลกอะไรได้มั่งวันนี้ แลกสกูตเตอร์ นะฮะนาฬิกา หมวก แล้วก็โปสเตอร์ ก็อะไรอีกอะ กำไลข้อมือ หมวก โปสเตอร์ แต่ที่น่าสนใจก็คือสกูตเตอร์คันนี้นี่เอง เนี่ย75
I don't have no more time for this boy.
75เลยเหรอเดี๋ยวมาเล่นบ่อยๆนะฮะ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เนาะ What's up ว่าไง get ready นะ สี่ทุ่มครึ่งแล้ว โอเคไปกันเถอะ มีรถให้ขับปะวะจักรยานใครเนี่ย เอาจักรยานมาใช้อะไรวะเนี่ย G&G อีกแล้วไม่รู้ว่ามันคืออะไรมึงนี่ไม่แดกตีนี่นอนไม่หลับใช่ไหม มึงดักรอกูใช่ไหมมึงดักรอกูใช่ไหมดักรอใช่ไหมนี่โหมันต่อยกันอีกแล้วเราไม่สนใจเราไม่ใส่ใจกับสิ่งรอบข้างอะไรทั้งนั้นเรากลับบ้านกันดีกว่า เหนื่อยมากแล้วนะวันนี้ นี่ปั่นจักรยานลงและจักรยานที่เราซื้อตอนแรกมันหายไปไหนวะ รู้สึกว่าหายไปเลยนะ มันไม่มีที่เก็บจักรยานอ่ะ โอเคไปกันเถอะ Bully Scholarship ใน part นี้ขอลาไปก่อนนะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ แชร์เพื่อนได้ดูสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย